อ้าวมาดู fight โดยรวมครับตอนนี้ครับพี่โกครับ
แน่
นี
ครับผมแล้วมาแล้วแล้วว่าแล้วภาพมุมเขาเรียกว่า
่
bird eye หรือว่ามุมนกครับผมมุมมุมจากมุมสูงนะมาดูนะครับว่าภาพ
อืม
bird eye ตรงนี้เรามองลงมาจาก top view ครับมองลงมาแล้วเหมือนมีรถเข้ามาตรงนี้ถ้ามีใครไหลๆเนียนๆมาวาง อี เอ็ม พี บอกเลยว่าชิปหายธรรมดานะครับโอ้โหกล้วยเจ็ดสีมาดีแปดเด้งเลยตรงนี้ครับแม่ ยังไม่มีใครกล้าที่จะเสี่ยงที่จะเปิดครับต้องมาดูว่า XD หรือว่าทาง DowTown ตอนนี้
ครับ
จะเซตแผนยังไงมาเล่นกับทาง NewWorld นั่นเองครับผม
ครับผมอ่ะตอนนี้นี่คือเห็นหน้ากันแล้วครับผมแต่ยังไม่ชนครับแล้วยังไงตัดสินใจมาเป็นทางของ
เอ้ย
NewWorld ครับที่โดนบัมมาก่อนเลย
มาแล้วแล้วลงมาที่แบบนี้ลงรถไหม ยังไม่มีการลงรถเกิดขึ้นนะต้องมาดูว่าจะเรื่องการของวางการวาง zero point เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับทาง DowTown ครับต้องมาดูนะครับว่าทาง NewWorld จะรับมือและแก้ไขยังไงเกิด fight กันที่หน้าคุกใหญ่แล้วตรงนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่า จุดฮิตจริงๆนะตรงนี้ฮะโอ้โห
ครับ ตีกันทุกแก๊งจริงๆครับสำหรับหน้าคุกใหญ่
ตีทุกแก๊งครับหน้าคุกใหญ่โอ้โหจุดนี้ฮิตจริงๆครับขายดีแล้ววางแล้วลูกแรกเป็นของใครครับอันนี้สีน้ำเงินมาแล้ววางสองลูกแล้วตรงนี้บอกเลยว่าวงไฟน่าจะเป็นจุดตรงกลางตรงใต้ป้ายตรงนี้แล้วซ้ายขวาหน้าหลังมาตรงนี้ยังไงต่อ
โอ้แล้วมีการวาง ครับ อ่ะยังไงฮะจะเป็นขาวหรือดำครับวันนี้ฮะที่โดนกลืนกินไปครับระหว่าง อี เอ็ม พี ซ้อนกันถึงสองลูกครับคุณผู้ชมครับแบบนี้
โอ้โห แล้วโดนแอนิเมชันไปก่อนมาบอกเราซื้อยัง้ไงสีดำ
โอ ครับจะสังเกตเลย
ทางฝั่งซ้ายสีดำเยอะทางฝั่งขวาสีขาวเยอะเอ้ย
นะสีขาวแต่สังเกตเลยว่า
ขาวขออภัยครับ
ทางด้านของ NewWorld นี่จะเอาศพออกแล้วฮะ เริ่มเอาศพออกกันแล้วครับผม
ใช่ครับ ต้องบอกว่าแผนที่โล่งๆอย่างนี้NewWorld นี่อย่างบางรามซอยแบ๊นะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องการเอาศพออกไปแล้วครับตรงนี้มาดูนะครับแล้วมาแล้วก็น่าพยายามจะเอาศพออกเหมือนกันและ เจ ซี วิ่งหอบเพื่อนวิ่งหอบ NewWorld ออกมาแล้ว NewWorld อัปเปอร์เอาเรียบร้อยครับมาเสิร์ฟครับเฮ้ยเมื่อกี้ใครให้คมครับผมเบต้า
แก้หน่อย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 
ใช่ฮะเป็นเบต้าฮะ
เฮ้ย เมื่อกี้อัปเปอร์จะมาช่วยเพื่อนแต่เบต้าบอกส่วนเม็ดเดียวคมๆล่วงไปเลยครับผม
กลับมาในบ้านกลับบ้านขวาเลย
อืม
แล้วเอาศพออกได้อย่างสำเร็จครับจากทาง XD หรือว่า DowTown เนี่ยครับผม
ครับ
และขาวหรือดำจะกลืนตรงนี้เหมือนดำจะแยกออกมาค่อนข้างเยอะแล้วครับขาวจะค่อยๆโดนดึงศพไปปืนเกิดขึ้นจากการสองไฟหรือมันเป็นสองไฟครับเป็นทั้งวงนอกแล้ววงในแล้วตอนนี้ขาดอย่างเดียววงนัวครับ
ครับ
ฟังเสียงนะครับวงนัวตรงนี้เป็นไงบ้างครับมาแชร์มาก็เบา
นี่ฮะมาแล้วครับวงนัวแบบนี้
แล้วมาแล้ววงนัว
อุ้ยคิงดีเฟนเดอร์ครับนี่ฮะกดเอ็นไม่ปล่อยฮะ
โอ้ ย
โอ้โหโอ้ย นี่ยังไม่ตายนะสำหรับทางด้านของปลื้มครับ คิงดีเฟนเดอร์นี่ก็พยายามตามอยู่ติดๆครับแล้วยังไงโอ้ยแล้วมีย่าหวานคอยคอไฟอยู่ครับ นี่ฮะโอ้ยแล้วดับบัฟกันรัวๆฮะ
โอ้โห
เอออัปเปอร์นี่ก็พยายามเล่นปืนยิงให้กับทางด้านของ NewWorld อยู่เหมือนกันครับแต่ตอนนี้
ถูกต้องครับ
ไฟตรงกลางนี่ต้องตัดสินแล้วครับคุณผู้ชมครับใครจะอยู่ใครจะไปแต่ตอนนี้คิงอย่างเดียวบอกแล้วว่ากดเอ็นไม่ปล่อยครับ
โอ้โหเอ็นยังอยู่ครับคิงตรงนี้แล้วภาพกลับมาที่มุม top view หรือว่า bird's eye อีกครั้งครับเหมือนมือปืนของทางเฮ้ย
นิวเวอร์ยิงฟรีเลยนะ
ของทางนิวเวิลด์จะยิงฟรีมากๆนะครับแล้วสีดำก่อนไม่รู้ว่าที่หายไปวงนอกเดียวศพออกหรือยังไงครับแต่ตอนนี้มีแต่สีขาวครับเอ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วยังไงครับเอ้ย
เอาแล้
แล้วขาวมาช่วยกัน
ว
burst แล้วไดมอนด์เฮดครับฆ่าเขาไม่ตายจริงๆครับหรือว่านิวเวิลด์เนี่ยฮะบอกเลยว่าฆ่าได้แต่เสียไม่ได้ตรงนี้ยังไงต่อเอ้ย
ครับ
นิวเวิลด์แล้วมือปืนอย่างอันยองครับสาวน้อยคนนี้ยังไง้แล้วเบต้าตัดมาใน
โอ ย
fight ยังไงต่ออีโมเวชั่นไหมอุ้ยโอ้
headshot โดน headshot ครับ
ครับผม
อืม นี่ฮะแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นทางด้านของไดมอนด์เฮดครับตอนนี้ที่มากลืนหรือเปล่าครับ ดูจากวงไฟโดยรวมครับเนี่ย
ถูกต้องครับแต่ภาพเมื่อกี้ในต้องบอกอย่างนี้ว่าใน fight แรกก็ทีก็สีขาวกลืนก่อนเหมือนเดิมครับต้องมาดูครับว่า Diamond Head หรือว่า XD หรือว่า DowTown ใครจะเอาศพออกได้ดีกว่ากันครับน้องชายฮะ
ถูกต้องฮะ นี่ครับโอ้โหแล้วภาพรวมตอนนี้นี่การครองเกมของไฟที่สองครับจะเป็นทางด้านของไดมอนด์เฮดหรือเปล่าครับที่ครองเกมได้มากกว่าครับ
ใช่ครับผมต้องมาดูนะครับว่า ยังไงครับจะแก้เกมยังไงครับทาง XD หรือว่าทาง DowTown ตอนนี้เหมือนสีขาวเริ่มเยอะมากๆนะครับน้องชายมันก็เบา
ครับ นี่ก็คนที่เอาศพออกไปนี่ก็พูดถึงเรื่องชื่อเสียงเรียงนามการเอาศพออกนี่ก็ต้องให้ทางด้านของบางรามครับผมในส่วนของ
ถูกต้องครับ
NewWorld ครับอย่างชุดสีขาวฮะ
ต้องดูครับไม่รู้ว่าภาพจับอยู่บางรามอยู่ตรงไหนหรือเปล่าตรงนี้ฮะว่าเขายังคงเอาศพออกเป็นงานงานหลักของเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าครับแม่
อืม อืม นี่ครับบีมแอสเรียลครับผมบอกเปลี่ยนมีดหน่อยครับโอ้โห
โอ้ยแล้วแล้วเสียงมาแล้วไดมอนด์เฮดเสียงมาแล้วยังไง แล้วจะล่วงจะล่วงหล่นไหมยังไงบอลอุ้ยเอ้าเฮ้ยแล้วไม้กวาดไปหายหมดเลยฮะไดมอนด์เฮดเฮ้ย
เออ
เมื่อกี้ใครครับเมื่อกี้เฮ้ยหายหมดเลยฮะ
เออ ครับ
และอย่างที่บอกครับว่าไม่เอาศพออกก็อาจจะเป็นภาพเดิมที่สุดท้ายแล้วทาง XD หรือว่าเจ้าเจ้าที่เอาศพออกกลับมาแล้วกลับมาเติมไฟให้เพื่อนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีของทางไดมอนด์เฮดหรือว่าทาง
อืม
NewWorld นะครับต่อให้มีสีขาวก็จริงตรงนี้ครับแต่ว่าสีขาวโดนหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆครับ
ครับ คือตอนนี้นี่สีขาวเนี่ยนะครับผมเล่นไฟได้ดีนะแต่ว่าศพออกไม่ได้ครับสำหรับทางด้านของ
ถูกต้องครับแล้วบางรามพยายามคอไฟเรื่องเอาศพออกอยู่ครับน้องชายยังไงฮะตรงนี้
นิวเวอร์
จะคืนคืนไม่ลงไอ้ควายไอ้เหี้ยเดียมกาไอ้เหี้ยเดียมกาจะคืนคืนไม่ลงไอ้โง่
โอ้ โอ้โห
คืนคืนไม่ลงไอ้
อืม
โอ้โห
ควายคืนควายไอ้สัตว์กระจอกจะคืนคืนไม่ลงเหรอมึง
โอ้โห นี่ครับจากบางรามนี่ตอนนี้ต้องเอาศพออกกลายเป็นว่าต้องมาชุบเพื่อนแล้วฮะ
โอ้โหเป็นหน่วยปฐมพยาบาลแล้วครับตรงนี้ครับบอกเลยว่าตัวปัญหาวงไฟและบางรามตอนนี้กำลังพยายามคอเพื่อนอยู่ครับว่าตรงนี้มี
โอ้โห
position ยังไงแล้วเตะมากยินิโมเมชั่นเรียบร้อยครับบางรามเสียชีวิตครับผมโอ้โหเตะงามๆฮะคิงดีเฟนเดอร์จากใน fight ออกมาเล่นนอก
งานหยาบเลย
fight แทนตรงนี้ต้องมาดูครับว่าจะ
โอ
อะไรแล้วโอ้
้
โห
เหี้ยชั้นต่ำไอ้สัตว์
โอ้โห
มโนไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออเอา
กูต้องเอาไปทิ้งวะ
ดูเหมือนว่าเรื่องการเอาศพออกเนี่ยทางด้านของ
มึงเอาไปทิ้งไปทิ้ง โหลมึงรีบอันนี้เอาแล้วเอาไปทิ้งเอาไปเติมตรงกลาง
DowTown นี่ทำมาได้ดีกว่าพอสมควรเลยฮะ
ครับ ใช่ครับโหเล่นดีมากๆเลยนะดาวทาวใช่ครับไฟกลางก็แข็งนะและอีกอย่างเอา
อืม
มา
ศพออกไวด้วยครับผม
มามามึงกืนแล้วมึงกืนแล้วไอ้ดีมันไม่มีคุยอะไรเลย
เอออ่า
มันไม่มีคุยอะไรเลย
โอ้โหแล้วมีแต่สีดำแล้วครับน้องชายครับก็ว่าวฮะ
ครับ
แบบนี้ก็ตามภาพต้องบอกว่าไดมอนด์เฮดแก้แผนมาดีแล้วนะแต่ยังดีไม่พอจริงๆฮะสำหรับทาง
อืม
NewWorld
ครับ โอ้โหเป็น XD นะคุณผู้ชมครับดูจากภาพโดยรวมครับตอนนี้เป็น XD ครับที่คุมไฟไปได้ครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ก็รูปแบบการวางของ อี เอ็ม พี ครับก็ถือว่าวางได้เกือบครอบคลุมทั้งหมดนะเหลือแต่ฝั่งตรงหน้าเราเลยฮะที่ ยังไม่ได้วางครับก็ถ้าวางครบนี่วงกลมเลยนะ
เขาบอกว่าวางเขาบอกว่าวางแล้วหมดไปแล้วหรือเปล่าครับวันนี้เหมือนจะวางแล้วหมดไปแล้วใช่ครับ
อ่ะก็อาจจะมีสิทธิ์ <laughs> นี่ไงนี่ไงค่อยๆหายละ
ใช่ครับบอกไฟค่อนข้างนานเหมือนกันระหว่าง
อืม
XD แล้วก็หรือว่า DowTown กับทาง NewWorld นี่เองครับผม
ครับผม อ่ะ อี เอ็ม พี ก็ค่อยๆเริ่มหายกันไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ แล้วเหมือนจะเป็นการเก็บไฟย่อยๆนะครับตอนนี้สีดำหรือว่าความมืดมิดได้ครอบคลุมมาเรียบร้อยที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทาง XD DowTown นี่เองครับผม
อยากคายเหี้ยแกโง่
เอาตัวบอกไปเลย
ฟอร์มคุยเลย
ฟอร์มจัดจัดเก่งมากๆเก่งมากๆเก่งมากๆไอ้ควายเก่งจริงๆแต่โดนกูจริงๆ
โอ้โหนี่ครับอัปเปอร์นี่ก็เป็นมือปืนของ NewWorld เหมือนกันนะคนนี้
อืม
เก่งมาก ไอ้เหี้ยเก่งมากๆมีหรือเปล่าเนี่ยสมองอะฮะมีหรือ
โอ้ ย เราบัฟสุดครับ
โอ้โห
เปล่ากูถามเนี่ยเอาไม่ตอบกูอะเงียบทำเหี้ยอะไรอะเงียบทำเหี้ยอะไรเงียบทำเหี้ยอะไร
อืม อืม อืมอืม
ฮะ เงียบทำควยอะไรไอ้สัตว์
โอ้ยเราหัวตั้งเลยครับอัปเปอร์
ไม่เก่งแล้วเหรอไม่ปากดีแล้วเหรอกี่ไฟกี่ไฟก็แพ้ไอ้ควายกี่ไฟก็
โอ้โหตั้งอย่างนี้รอดไหมตั้งแบบนี้โอ้โห
กี่ไฟก็กี่ไฟก็แพ้กูจะซ้ำมึงเป็นร้อยทีแล้วเป็นควยอะไรเป็นควยอะไรสัตว์กี่ทีก็แพ้กูไอ้เหี้ยเอา กูออกให้เอาเลยไอ้สัตว์กูซ้ำไม่ตายแล้วที
อ่าโอเคนี่ก็ถือว่าคิงเงียบบอกว่าเหนื่อยนะ
เหนื่อยน่าจะเหนื่อย สำหรับคิงครับโอ้โหซ้ำไปบัฟไปน่าจะเหนื่อยครับโอ้โห
เออ ออกมาก่อนเลย ออกให้เลย
เรียบร้อยครับอัปเปอร์เมื่อกี้ครับโอ้โห
นี่ก็ยังเหลือนะสำหรับของอากิระครับแล้วก็ไข่ต้มครับก็พยายามชุบไฟกันอยู่ครับแต่ภาพโดยรวมเนี่ยคือตอนนี้ เป็นทางด้านของ DowTown นะครับผมที่สามารถ control fight ได้นะฮะตอนนี้เป็นทางด้านของ
ใช่ครับ
NewWorld นะที่ เหลือกันอีกไม่กี่คนจริงๆฮะ ก็ถึงจะชุบมาตอนนี้ยังไงเนี่ยโอกาสที่จะเอาดีกลับมาเนี่ยคือ แทบจะน้อยเลยฮะ
ใช่ครับ
อืมเพราะว่า
เล่นดีจริงนะ XD วันนี้หรือว่า DowTown ที่ที่รวมรวมรวมทีมงานกันมาวันนี้ครับโอ้โห
ครับ เนาะเป็นเจ้าบ้านนะนะก็ถือว่าต้องทำออกมาได้เต็มที่นะครับผม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ อย่างที่บอกครับว่าว่าทาง ว่าทาง Diamond Head หรือว่าทาง NewWorld เล่นดีนะนะแต่แค่ยังดีไม่พอจริงๆครับผมสำหรับทาง
ครับ
DowTown ที่จะชนะ DowTown ไปได้ใน สองไฟที่เกิดขึ้นครับผม
ครับ
แต่บอกอย่าพูดอย่างนี้ครับว่าเวลาคงเหลืออีกสามชั่วโมงสี่สิบกว่านาทีครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม
ยังพลิกได้นะทางด้านของ NewWorld ครับอย่าเพิ่งหมดใจไปฮะ สามชั่วโมงสี่สิบสามนาทีนี่ ยังมีโอกาสได้แก้เกมอยู่ครับผมเนื่องจากสกอร์เนี่ยก็ถือว่ายังไปไม่ไกลนะสิบสองต่อสองลบครับผมลบสองครับขออภัย
ได้ครับต้องบอกเลยว่าไม่ไกลจริงครับต้องบอกว่ายังไม่สายเกินแก้สามชั่วโมงนี่ทำอะไรได้เยอะมากๆนะครับน้องชายมากระเบา
ครับ
ไอ้ที่เป็นแฟนคลับของทางเอ่อ NewWorld หรือ Diamond Head นะครับก็รักใครชอบใครก็พิมพ์เชียร์มานะอย่าเพิ่งถอดใจนะครับร่วมให้กำลังใจเชียร์สตรีมเมอร์ร่วมให้กำลังใจเชียร์ช่องแชทหรือว่าช่วยกันปลุกเร้าปลุกใจกันนะบอกเลยนะครับว่ายังกลับมาได้นะครับสำหรับทาง NewWorld ครับผม
ครับ ยังเหลือได้แก้เกมกันอยู่ครับทางด้านของ NewWorld เองครับ
ดาวเทียมเพื่อนไปไปดูดาวเทียมหน่อยตอนที่เพื่อน
เวดี้กรีนครับ อุ้มทางด้านของพิริยะกับทางด้านของ ซันโนครับ
ไปไปไปเปลี่ยนรถก่อนดีกว่าเพื่อนไปไปเปลี่ยนดีกว่า
เงียบเงียบแป๊บนึงได้ไหมขอขอขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง ใครที่ว่างรถไม่ได้ต้องไปพาวอ่ะลองขับหาเพื่อนในแถวๆนี้
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนเพื่อนรอดเพื่อนรอด
ศพผมหายป่ะเพื่อน
อ่าเหมือนจะศพหลุดนะ
เดี๋ยวไปไปไปเบิกรถกันดีกว่า
อืม อ้าวก็ย้ำกันอีกครั้งครับผู้ชมครับเราจะมาเจอกันอีกทีนี่ในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเลยนะครับผม
ถูกต้องครับมาก็บอกถูกต้องครับผมต้องบอกเลยว่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ค่อนข้างจะนานนะแต่ก็ไม่นานเกินรอครับอย่างให้ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงของการปีใหม่ไทยแล้วก็เป็นเทศกาลสงกรานต์ให้ได้ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้กลับไปพักผ่อนแล้วก็ให้นักกีฬาได้ไปรดน้ำดำหัวหรือว่าไปทำเทศกาลหรือออกไปเที่ยวเล่นอะไรก็ up to you แล้วแต่นะครับก็พร้อมกลับมาต้องบอกแมตช์แรกหรือว่าราวที่สองสำหรับการแข่งขันนะครับก็จะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับของทางเสียไม่ได้ครับเปิดบ้าน BerLinrp หรือว่าทาง BerLinrp ได้ครับ ต้องบอกไม่ใช่เรื่องง่ายนะน้องชายมาก็บอกจากที่เราคุยแผนมาแล้ววันนั้นที่เราไปสัมภาษณ์มาจำได้ไหมครับวันนั้น บอกเลยว่าด้วย อี เอ็ม พี การ stun การเดทบอกเลยว่าเสียไม่ได้ต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยแน่นอนครับ